指揮官、いらっ しゃい。
Guten Tag ทุกท่านครับผม ตอนนี้เราอยู่บนเรือ Lexington
最近天気が変わりやすいから、
เล่นโดย rulertime
いくらお仕事で頑張っていても、
จูเฉวนะครับผม
体にはちゃんと気をつけてよね。
พากย์โดย ยูกินะ โอเค จะได้ชื่อห้องครับผมห้องนี้ tier 8 ตัวนะเรือบรรทุกเครื่องบินฝั่งละ2เรือลาดตระเวนฝั่งละ4เรือประจำบานฝั่งละ 6 นะครับ ก็ บินมาแทรกกลางเลยระหว่างเครื่องบิน fighter แล้วก็รอดมาได้เนาะ เจอเรือบรรทุกเครื่องบินฝั่งตรงข้ามคือคางะกับ Enterprise นะ ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมาก แล้วก็ตีไปที่เทสเบกนะครับ ก็เพน8นะ อันนี้ใช้เป็น ฮาวานะครับ Rocket ฮาวานะ ไม่ได้ใช้เป็น Tiny Tim นะครับ โจมตีที่แคนซัสครับ แล้วก็ ไม่ต้องดูผลงาน เพน18นะ อีก2ลูก ได้ไม่ได้ damage นะ แล้วก็ไฟ1โอเคอยู่ ก็ แคนซัสไม่กด R นะ ในรอบนี้ก็มองใน map เนาะครับ โดยปกติก็ต้อง ส่องตาม map อย่างนั้นแหละ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ ย้ำอีกทีนะ นี่ rulertime นะครับ คลิปนี้เป็น replay ของ rulertime นะ ไม่ใช่ ของ HardtobTV นะครับ ฉะนั้นผมแค่พากให้เฉยนะ โอเค ก็ มาดูนะว่าจะเป็นยังไงกับรูปเกมนะครับ มาตรงนี้เห็นบิสมาร์กนะ แล้วก็มีคันซัสนะครับ อย่าลืมเป็นเงา เก่า ซึ่งคันซัสหันหัวกลับไปแล้วนะครับ โจมตีบิสมาร์กแบบ <laughs> ข้างหน้าหน้าเรือเลย ก็เข้าใจได้ไม่เป็นไรหรอก กด Engine Cooling แล้วตามด้วย Heal นะครับ ทิ้งไป ฉีกออกซ้ายครับ ตีวงนะ ไม่ได้ damage ไม่เป็นไร ก็ รอบนี้ทำ damage ครับ ไป3ลูกซะ ไม่ต้องรอดูผลงานครับ แล้วก็ไปต่อเลย ด้วย bomb นะ 1ลูก 2ลูก 3ลูก โอเค ครบตามที่คาดหวังไว้ ไปต่อยาวๆครับ ก็ ข้างหน้าเนาะ Enterprise เอา Rocket มาแล้วนะ แถมปล่อยเครื่องบิน fighter ไปด้วยไม่แต่ว่าอย่างว่าครับก็คือ มี player หลายคนที่ยังไม่รู้ว่ามีการปรับ patch นะครับ เรื่องเครื่องบิน fighter เนี่ยมันถูกปรับเปลี่ยนไปแล้วนะก็ยังปล่อยไว้อย่างนั้นอะไรประมาณนั้นนะครับก็เสียไป ไม่มีประโยชน์ โจมตีที่บิสมาร์กนะครับ ก็เป้าดีสุดณตอนนี้นะครับ ไปพุ่งขึ้นและ โจมตีครับ 4 ลูกครับผมเพน4นะก็เมื่อกี้นี้เหลือ2ลำนะโชคร้ายหน่อย เพราะว่าอยู่ด้วยกันเต็มเลยอ่ะ3ลำ ลำที่ฉีกแยกออกมาแล้วก็คือบิสมาร์กนะครับ ก็ เป็น เป้าหมายที่น่าโจมตีที่สุดนะครับ แต่ก็ ปล่อยไปก็ได้แหละ ตรงนี้ก็ดูรูปเกมไปก่อน เอา โดนเครื่องบิน fighter เกี่ยวท้ายนะพลาด K Engine Cooling นะครับแล้วก็โจมตีคันซัส วิ่งไปยาวๆก่อนแล้วค่อยกดเก็บนะครับ ก็ไม่ทันละเสียอยู่ดีโอเคไม่เป็นไร โอเคมาทวนกันนิดนึงครับก็เมื่อกี้นี้นะครับ Richelieu ปิด เบลฟ้า 43 ไปแล้วนะครับในขณะเดียวกันก็กัสคองครับ ก่อนหน้านี้เนาะปิดบิสมาร์กไป ตรงนี้ก็ เลือกเป้าหมายได้ครับแต่ว่าโจมตีพวกเรือประจำบานก่อนจะดีกว่าอิบรังกาครับโดนเคสเบกปิดไปนะ ก็เดี๋ยวได้แปลกๆด้วย ตีเป้าครับบอกให้เพื่อนโจมตีหน่อยนะ มุดหัวตีด้วยเพราะว่า เขาหันแบบหันเปิดข้างให้เราอะ มุมดีนะครับทิ้งไป ฉีกออกขวานะครับมุม ตีมีไหมมีแต่ว่าไม่เอาครับ ได้3ลูกก็เจ็บหนักแล้วต่อไปโจมตีเอาฮานครับผม ได้3ลูกก็เจ็บหนักแล้วต่อไปโจมตีเอาฮานครับผม มุดหัวแล้วก็ เตรียมโจมตีนะอ๋อฮะไม่มีการเปลี่ยนมุมเลี้ยวเลยนะครับ เปลี่ยนแล้วเลี้ยวเข้ามาใส่แล้วก็ทิ้งไปเลย แล้วก็ไม่ได้อะไรต่อแล้ว โอเคบิสมาร์คปิดCA ไปแล้วนะครับ ฮิต2ลูกครับผมต่อนะฮิต2ลูกแล้วก็น้ำท่วม1เอาฮานก็กด R เคลียร์ไปเลยนะ ตรงนี้ก็ยัง ไม่มีอะไรมากค่อยๆเล่นไป คือโอเคกำลังจะบอกอะไรนิดหน่อย แต่มัสซาชูเซตส์ครับผมมัสซาชูเซตส์ปิด อีเดนเบิร์กไปแล้วนะครับผม ก็ Enterprise เครื่องบินไฟเครื่องบินต่อมาพอดีก็ standby เตรียมตัวไว้เผื่อมีการปะทะกันนิดนึง คือที่จะบอกเมื่อกี้คือ <laughs> ว่าละไปเครื่องบิน fighter ทับกันแป๊บ เนื่องจากว่าเครื่องบิน fighter เนี่ยถูกปรับใหม่นะครับให้ไม่สามารถ spot เรือได้แล้ว จากเกมเร็วอะไรแบบนั้น มันเลยส่งผลให้เกมเนี่ยเดินช้าลงนะครับ ช้าลงยังไงก็ เรือหลายๆลำมีโอกาสที่จะรอดจากการโจมตีหรือยิงไกลๆได้มากขึ้น การที่จะปิดเรือเล็กๆอย่างพวกเรือพิฆาตอย่างเงี้ยก็ต้องเอาเครื่องบินไปตอนบนหัวเองจะปล่อยเครื่องบิน fighter ไว้ไม่ได้แล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ ในระหว่างที่กำลังอธิบายก็ยูมิฮาริถูกเอาฮามปิด เพน4นอน2นะครับกลับมาเลยไม่ต้องฝืนหยิบต่อมาเล่นต่อครับผม
For victory isn't glory, but the peace that follows pain. A quiet vow of courage carried across the waves again.
ก็มันเป็นข้อดีหลายๆอย่างนะครับกับการปรับให้เครื่องบิน fighter ไม่สามารถ spot ได้แล้วก็ข้อดีเยอะแต่ข้อเสียก็ ใช่น้อย <laughs> มันก็หนักเหมือนกันนะครับ โอเคบิสมาร์คครับผมยิงชามาเทลไปนะ เปิดเครื่องบิน fighter และฉีกออกซ้ายนะ Enterprise มา แบบ บินใส่ด้วย อ้าว เรียบร้อยครับผมเครื่องบิน fighter เกี่ยวไปแล้วนะโอเคบิสมาร์คปิดอาฮานต่อไปนะ เครื่องบิน fighter ก็เก็บ เครื่องบิน rocket ของ Enterprise ไป5ลำ ก็ตามจำนวนเครื่องบิน fighter เรานะ Enterprise หันหัวหนีไปแล้วครับตรงนี้เดี๋ยวต้องโจมตีคันซัสนะครับ
I rise like steel at sunrise, holding
โอเค พร้อมครับ ตีไป คันซัสกดเครื่องบิน fighter ออกมาแล้วนะ <laughs> ก็แล้วก็ A Defense ด้วย ฉะนั้น หนักหน่อยนึง หนักหน่อยนึง แต่ก็ยื้อหน่อยหนึ่งครับ ยื้อได้อยู่ มุดหัวซ้ำอีกรอบครับ คันซัสจะเลี้ยวยังไง ทิ้งเผื่อเลี้ยวครับ เลี้ยวแบบ
ブルーゴーストの名において
เลี้ยวขวามืออะจริงด้วย ก
焦燥感を送ってあげるわ。
็ ถ้าต่อถึง ต่อถึงพอดี 2 ลูกแล้วก็ปิดไปเลยนะครับ ในขณะเดียวกัน อัลฮานครับผม ปิด มงามิเราไป ก็ฝั่ง กราฟตรงลายที่ 7 เป็นต้นไปอ่ะ 7 7 ถึง 10 อ่ะ 7 7 8 ตรงนั้นอ่ะ ปะทะกันอยู่นะครับ ตรงนั้นนี่ก็ โพเบด้านี่อยู่สักใกล้เลยนะ มีสิทธิ์ที่โพเบด้าโดนเก็บด้วยนะครับนะ เบลฟ้าปิดดิจิทัลไปแล้วนะครับ ด้วยตอเนาะแล้วก็กำลังถอยก็หลายๆลำกำลังถอยแล้วครับ ตรงนี้ต้องโจมตีหน่อยนะ อัลฮานมีสิทธิ์โดนตอของซันเดโก้นะฉะนั้นข้ามไปเอ้า ผิดแผนนะครับ ปล่อยเครื่องบิน fighter ไว้ช่วยเพื่อนนิดนึงนะครับโอเค ทำ iframe ครับทำ iframe ก็ช่วยเมสซาชูเซตส์ครับตรงนั้นนะ แล้วก็เกินคาดนิดนึงที่โพเบด้ารอดอยู่ อามางิครับ อยู่โดดๆลำเดียวกำลังหันหัวเรือหนี และเครื่องบินนะครับมองใน minimap นะกำลังมาเต็มเลย ไปโจมตีอามางิ เป็น16นะไม่ได้ไฟไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ปลอบใจครับ <laughs> คางะเห็นนะครับอยู่ตรง D9 ครับในขณะเดียวกัน Enterprise กำลังหนีไปนะกำลังหนีเลย อยู่ที่ B6 นะ ลำที่ใกล้เราสุดก็คือ Enterprise นะครับ ไปโจมตี Enterprise ดีกว่า แล้วก็จะได้ช่วยพวกเพื่อนๆด้วย ในเมื่อกี้เห็นไหมครับ Enterprise คือเอาเครื่องบินต่อเนี่ยบินฉีกไปตรงประมาณ E9E7 E8 แล้วแล้วก็หันมาโจมตีที่ Bismarck มาโจมตีที่ฝั่งนี้เนาะ คือ ก็แปลกดี <laughs> แปลกดีแปลกดีแสดงว่าตั้งใจจะโจมตีตรงนู้นอยู่แล้วโอเคครั้งนั้นผมปิดโพเบด้าไปแล้วนะครับ ดูเพื่อนนิดนึงนะ ก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรเท่าไหร่นะ
Tide withdraws,
目標に接近中よ。
ตีเพื่อเก็บระลอกหนึ่งไปก่อนนะครับ และเหลืออีก2ระลอกไว้ โอเค ยิง fighter ไว้ใช่ไหม ก็ไม่ได้แคร์นะครับ เพราะถ้าเราเก็บไปแล้วปล่อยเครื่องบิน fighter สวนไปเลยนะครับ ก็เผื่อ Enterprise บินเข้ามาโดนอะไรประมาณนั้น บิสมาร์กยิงปิดไปแล้วนะครับ ทิ้งเก็บไปไม่เป็นไร ไปต่อครับ ล็อกเก็ตนะ ไปล่าคางะแทน ก็ อย่างว่าครับ เพราะว่าเรือเราเรือ เนี่ยเซตไว้ไกลมากไง พอเซตไว้ไกลปุ๊บ เครื่องบินที่บินเร็วสุดของอเมริกาก็คือล็อกเก็ต แต่พวกเครื่องบินตอกับเครื่องบิน bomb มันจะบินช้านะครับ บินช้าที่สุดเลย ฉะนั้นก็จะ ทำเกมหรือทำ damage ด้วย2อย่างนี้ช้าหน่อย พลาดไปก็เสียดายนิดนึง ไม่เป็นไร ดูจากรูป เงาเครื่องบินเมื่อกี้นี้แล้วนะครับ คางะกำลังหนีไปที่C10 นะครับ หลังภูเขาข้างหน้านี้แหละ บินไปครับ เห็นแล้ว ชัดเจนเลย ยิ่งกว่าชัด ตีเก็บระลอกหนึ่งครับ ก็ ปกติถ้าเป็นผมเองเนาะ ถ้าเป็นผม Hardtop ยูกิเนี่ย เล่นเองก็จะ บางทีก็เก็บ บางทีก็ไม่เก็บนะ แต่ว่าถ้าเป็น rulertime เล่นเนี่ย อย่างจู้เฉิอเขาเล่นเนี่ย เขาจะคนละเรื่องเลย เพน 17 นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ไป 9 เนาะ ได้กลับ 6 นะครับ คุ้มเลยแหละ ตรงนี้อาจจะไม่ได้ทำ damage นะครับ เพราะว่า มีสิทธิ์ที่เพื่อนจะไป เห็นเนี่ย เห็นแล้วก็ปิดก่อน เราถึงอะ ไม่เป็นไร ก็บินไปก่อน อ่ะ ก็เริ่มยิงคางะไปครับ เดี๋ยวคางะก็จมแล้วแหละ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงแค่นี้นะครับ เอาไว้เจอกันในคราวหน้าครับผม ยังไงก็ไลค์ แชร์ Subscribe ครับผม แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับ ไปและเจอกันครับ
生まれ変わったレディーレックスに惚れ直しちゃった。